อุ้ยว่าแม่นเห็ดเพิงหวานบ่พี่น้อง อุ้ยเห็ดผึ้งหวาน ออกแล้ว อุ้ย สวัสดีจ้าทุกคนพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวแหล่พาพี่น้องมา เข้าป่าหาเห็ดเก็บหมากไม้เนาะจ้าเพราะว่าสาวแหล่เบิ่งช่องอ่า แม่ แม่น้องเอมม่าอินโนเวเนาะพี่น้อง เห็ด เพิงหวานออกแล้วสาวแหล่ก็เลยสิมาส่องเบิ่งว่าทางสาวแหล่น่ะออกยังแต่ว่าทางอันน่ะ บ้านแม่ เอมม่านะออกแล้วจ้ามีแต่ดอกงามๆพี่น้องนะเฮามาลุ้นกันเนาะว่าสาวแหล่สิพ้อพ้อเห็ดบ่แล้วก็หมากไม้ที่สาวแหล่จะมาเก็บนี่บ่แม่นหมากบลูเบอร์รี่เด้อจ้ะพี่น้องจะเป็นหมากอ่า เคาส์เบอร์รี่หรือว่าอ่าหมากยูตอน หรือภาษาเนาะเขาสิเอิ้นว่าหมากโมเตะเนาะ มันซอบซอบวิดา เยเซซอบ สาวแหล่พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง ดอกงาม อุ้ย โอ้ ดอกงามครับพี่น้อง อืม ดอกแรกแหกหมัน ฟ้า
Store sopp.
<laughs> พ่อน้องเอลิน่าว่าจะเห็นเห็ดว่าสันดอกบักแย่ว่าสัน
Se den.
ไอ้โกส
Tenk rødskrubb, but uh, sånn er det man har litt av meg.
โอ้ย ป้าดดอกบักใหญ่ อึบ อืม ป้าดดอกบักใหญ่ซะแล้วแต่ขาเด้อพี่น้อง อืม หยุดเก็บเห็ดก่อนพี่น้องซะแล้วเห็นหมากโมเตะ ซะแล้วไปเก็บหมากโมเตะกัน
Det gikk litt måte opp her.
เก็บเก็บพี่น้องแม่ลูกอ่อน เวลาไม่เยอะ หน่วยงามพี่น้อง สาวแหล่เฝ้าเก็บกันนะจ้ะพี่น้อง ถ้าอัปเดตเอาเนาะ เพราะว่า สุกหลายอยู่จ้ะพูดนะ สุกหลายเลย ย่างมาลูกเร็วๆเร็วๆมาซอยแม่เก็บ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเก็บไปเนี่ย เก็บไปเนี่ย
Oi.
ไป
Frida, den er veldig mye.
พุ่น เดี๋ยวนะมียะไปไปเก็บ โอ้ย เดี๋ยวมามาสิน ไปไปเก็บได้แล้ว เดินเอลีน่า เก็บเอา เก็บอ่ะ นี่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  นี่หมากไม้สาแหล่ได้พี่น้อง เบิดแล้ว เพราะว่าช่วงนี้อ่าคนโนดเขาเจ้า หยุดเนาะพี่น้องหยุดอ่า คนโนดเขาเจ้าพากันมาหาเก็บกัน มื้อรุ่นก็สิไปหาเก็บหมากบลูเบอร์รี่จ้ะหมากโมเต้นี่คือว่าเบิดป่าแล้ว บ่มีแล้ว มีลูกน้อยมานำย่างหาอยู่ข้างทางจ้ะพี่น้อง เจอแล้วอีกหนึ่งดอก เห็ดอุ้ยว่าแม่นเห็ดเพิงหวานบ่พี่น้อง อุ้ยเห็ดผึ้งหวาน ออกแล้วอุ้ย เห็ดผึ้งหวานมีออกเตืองแล้วพี่น้องเกือบเท่า เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกของปี ได้สะ ขากลับนี่จ้ะพี่น้องหลังจากเก็บหมากไม้เนาะหลังจากเก็บหมากไม้เสร็จแล้วสาแลกก็สิ ย่าง หาเห็ดข้างทาง พอได้ไปแกงพี่น้อง สามดอกนี่ แกงอีมาเด้อพี่น้องอุ้ยอุ้ยนี่นี่อีกดอกหนึงพี่น้อง โอ้ย โอ้มดกัด สาวแหล่พ่อเห็ดมันปูพี่น้อง เอลินา กับน้องอยู่ในรถ โอ้ยเห็ดมันปูอหย่างคือมาเกิดแน่นี่ อืม สาวแหล่ก็สิกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง เอาลูกไปป้อนข้าวป้อนน้ำเนาะ ได้กับข้าวแรงแล้ววันนี้ ขับรถสิกลับบ้านแล้วพี่น้องพ่อเฮ็ดอีกแล้ว อุ้ยสองดอกเลย อืม เสร็จแล้ว พ่ออีกแล้วจ้า พ่ออีกแล้วจ้าพี่น้องพ่ออีกแล้ว เสร็จแล้ว อุ้ยขาเขาแม่ พอดีละส่วนจะไปฮอดบ้าน ได้หลายดอกอยู่พี่น้อง
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง